เอาละครับ เราจะมาดูภาพรวมพื้นฐานดวงความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ว่าความรักในชีวิตคุณนั้นจะเป็นรูปแบบไหนบ้าง ไพ่เจ้าชะตาคือ5ถ้วยนะครับ หลายๆคนเรียกว่าคนวันอังคารเป็นคนที่ มักจะคิดถึงความรักเก่าๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบฝังใจกับอดีต บางครั้งเป็นคนที่ชอบไปโฟกัสอยู่กับความเสียใจความผิดหวัง บางทีมันก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามาแหละ เพียงแต่คุณไปจมปลักกับเรื่องที่ไม่ดีซะมากกว่า เป็นลักษณะคนที่ค่อนข้างเฟลนะครับเรื่องของความรัก และนะมี10ไม้กับ The Moon นะครับ ดวงชะตาความรักหนักเหนื่อย มีความ เรียกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เหมือนเป็นเวรกรรม มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราผิดหวัง บางคนนะมีแฟนแล้วชอบทุ่มเทให้หมดหน้าตัก ยอมซะทุกอย่างก็มีนะครับ คนวันอังคาร คนรักของคุณ คนที่เป็นแฟนกับคุณได้น่าจะเป็นลักษณะรู้จักกันมาก่อน หรือเป็นเพื่อนในสายงานจะดีกว่านะครับ หรือเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะ ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นแบบ คนนิ่งๆอ่ะนะครับ จะเหมาะกับเป็นแฟนกับคุณนะครับ แต่ว่าคบกันแล้วดวงความรักไม่ค่อยส่งนะครับ คบได้ แต่คบแบบมีเหตุผลน่ะ ไม่ได้คบแบบว่า รักเอยโรแมนติกอะไรอย่างนั้นนะครับ ความรักของคุณน่าจะเป็นรูปแบบนี้ซะมากกว่า ปัญหาที่จะต้องเจอนะก็เรื่องของการขัดใจกันเรื่องของทัศนคติความคิดนะครับ คุณเองก็แรงคนรักก็แรงนะครับ บางที ไม่ค่อยลงรอยกันง่ายๆนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นด้วยปัญหาจากคนรอบข้าง คบกันแล้วบางทีมีคน มายุแยงตะแคงรั่วมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ทำให้มีปัญหากับความรักได้ก็ได้เช่นกันนะครับ 5ดาบกับ5ไม้อ่ะมันจะมีปัญหากันถึงขั้นบล็อกเฟซบล็อกไลน์เลยก็มีนะบางคู่นะครับ ทะเลาะกันแรง หรือความคิดไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ ความรักของคุณจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปจะดีที่สุดนะครับ ไปอย่างช้าๆเนิ่มๆน้ำๆนะครับ ไม่เหมาะที่จะแบบคบแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่โดยตัวคุณน่ะเป็นคนที่ชอบตกหลุมรักคนแบบปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เป็น love at first sight ก็มีนะครับบางคน หรืออาจจะแบบ รักแรกพบไปเลยก็มี หรือชอบคนอายุน้อยกว่า ก็เป็นไปได้นะครับ แต่เป็นผู้ชายจะชอบเด็กกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แต่จริงๆดวงคุณเหมาะที่จะคบกับคนที่แบบอายุต่างกันนะครับ หรือเป็นผู้ใหญ่กว่า ไม่ก็เด็กกว่าไปเลย จริงๆภาพรวมความรักถือว่าสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะสมหวังนะครับ ไม่ใช่ว่าผิดหวังตลอดไป บางคนก็มีโอกาสที่จะสมหวัง นะครับ จากไพ่ The Lover ขึ้นมานะครับ ต้องระวังในเรื่องของการมีมือที่3เข้ามาด้วย คนวันอังคารมันจะมีเรื่องของชู้สาวเข้ามา เรื่องของคนอื่นเข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหากับความรักของคุณ พอมีความรักแล้วเนี่ยบางคนอาจจะต้องถูกทำเสน่ห์ก็ได้หรือบางคนชอบไปทำเสน่ห์นะครับหรือถูกของทำของใส่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ ในอีกแง่นึงก็คือการที่มีปัญหากับผู้ใหญ่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาไม่ใช่ว่าแม่แฟนเราก็ได้นะแม่สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแม่เขยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีปัญหาเรื่องของความคิดทัศนคติกันนะคำพูดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ลงรอยกันแนวคิดมันผิดคือแนวคิดมันไม่ถูกกันเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นทำนองนี้แหละนะในเรื่องของความรักนะครับ คนที่เกิดวันอังคารถ้าคุณคบกับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะบอกว่าความรักของคุณก็ถือว่าโอเคนะครับหลายๆคู่นะแต่ว่ามันต้องมาจากความยากลำบากคือต้องอดทนฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆคบกันแล้วหลายๆคู่นะครับหลายๆคู่ก็อาจจะเรียกว่าคบไปแล้วมันไม่ขึ้นนะ ยิ่งคบกันแล้วแบบว่าทำมาค้าขายด้วยกันหรือทำมาหากินด้วยกันเนี่ยนะครับทำธุรกิจร่วมกันคือทำไม่ขึ้นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอดทนนะครับผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะครับมันก็จะเป็นความรักที่ค่อยๆพัฒนาก่อร่างสร้างตัวขึ้นได้เช่นกัน แต่ว่าเอาละ ถ้าฝืนคบยังไงเนี่ยมันก็เหนื่อยอาจจะต้องบอกว่าทุ่มเทจนแบบว่าขาดทุนนะต้องยอมขาดทุนนะครับแต่บางคู่ก็เป็นไปได้ว่าคบไปแล้วมันไม่ขึ้นจริงๆคบไปแล้วก็ลำบากคบไปแล้วก็ไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับทำมาหากินไม่ขึ้นทำอะไรไม่ขึ้นเลยนะครับก็เป็นไปได้หลายๆกรณีนะครับแต่ ก็คิดว่าไปกันได้นะครับถ้าคิดจะคบกันเพียงแต่ว่ามันต้องลำบากในช่วงแรกหน่อยนะครับหรือต้องอยู่กับความยากลำบากนะครับแต่ในความยากลำบากก็คือคนรักก็ไม่ได้ทิ้งคุณไปไหนนะเขาก็ยังอยู่กับคุณนั่นแหละเพียงแต่ มันก็อาจจะต้องทุลักทุเลหน่อยนะครับก็จะเป็นทำนองนี้นะครับถ้าคุณคนเกิดวันอังคารคบกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอังคารถ้าคบกับคนที่เกิดวันจันทร์จะต้องบอกว่าไปได้แบบ ถูไถอ่ะผมมองอย่างนั้นนะไพ่มันโทนกลางๆหมดเลยนะครับก็เลยไม่อยากจะตีความลึกซึ้งอะไรมากนะแต่คิดว่าคบได้แบบกลางๆอ่ะไม่ได้ว่าแย่หรือดีอะไรมากนักนะครับ แต่จะสเกลว่ามี Justice กับ7ดาบไพ่มันค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่นะบางทีอาจจะมีความขัดแย้งภายในลึกๆนะถ้าคบกัน มีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกเราหงุดหงิดกับคนรักอ่ะนะแต่บางทีก็ไม่ได้แสดงออกอ่ะแต่มีนิสัยบางอย่างที่เฮ้ยไม่ชอบว่ะ นะแต่มันไม่มีเหตุผลนะว่าทำไมไม่ชอบอ่ะคือไม่ชอบฉันไม่ชอบอย่างเงี้ยที่คุณเป็นแบบนี้อะไรอย่างนั้นนะน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ นะแล้วก็คบกันได้ในระดับหนึ่งนะครับมีสิทธิ์ถึงขั้นแต่งงานก็จริงแต่ว่า มันก็ไม่ใช่เป็นความรักที่แบบโอ้โห อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ไปได้นะครับไปได้คราวนี้หลายๆคนก็คบแล้วบางทีคบกันแล้วคนรักมีลับลมคมในนะครับหรือมีความลับนะไม่บอกเรา แล้วก็อีกกรณีนึงคือบางคู่นะครับคบกันแล้วก็เหมือนเป็นเวรกรรมนะครับอยู่เหมือนชดใช้กรรมไปนะน่าจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วอีกเรื่องนึงคือต้องระวังว่าถ้าคบกับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่มีเรื่องของปากเสียงเข้ามา แล้วในอีกกรณีนึงก็คือคบกันแบบมีปัญหาจุกจิกนะครับเถียงกันอยู่อย่างนั้นน่ะนะเถียงในเรื่องไม่เป็นเรื่องทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ต้องระวังตรงนี้นะครับตรงนั้นก็ไม่น่ามีอะไรนะเพราะโทนความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบกลางๆนะครับไม่ดีมากแต่ก็ไม่แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ คนที่เกิดวันอังคารถ้าคบกันเองนะครับกับคนที่เกิดวันอังคารด้วยกันคิดว่ากลางๆเหมือนเดิมนะกลางๆเหมือนคนที่เกิดคบกับคนวันจันทร์นะครับแต่ว่า ในแง่ที่เป็นกลางๆมันเป็นเรื่องของช้อยตัวเลือกนะครับว่าจะยังไงมีการปรับตัวมีการพูดคุยมีการปรับเปลี่ยนชีวิตนะครับเพียงแต่ว่าในการปรับเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้มันดีขึ้นน่ะมันไม่ดีขึ้นนะครับในภาพรวมชีวิตคุณกับ แฟนคุณถ้าคบกันแล้วมันจะวนเวียนนะครับหมายถึงว่าจะปรับก็ดีจะเปลี่ยนตัวเองก็ดีนะ มันก็ยังวนๆลูปๆนะครับเช่นบางทีแฟนเจ้าชู้มีเสน่ห์อย่างเงี้ยก็คือมีการคุยกันปรับตัวแล้วอะไรแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรที่มันการันตีว่าจะดีขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับ แต่มันก็ไปกันได้ราบรื่นนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นรักที่แบบโอ้โห รักกันหวานซึ้งนะก็คบได้นะครับถ้าคนวันอังคารคบกับคนวันอังคารนะ คนวันอังคารถ้าคุณคบกับคนที่เกิดวันพุธผมมองว่าความสัมพันธ์ขาดความแน่นอนนะครับเหมือนกับว่าคบแล้วคบได้แต่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคบแล้วไม่โอเคสำหรับคนวันอังคารถ้าจะคบกับคนวันพุธนะไพ่เด็กกับไพ่พระเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะขัดแย้งนะครับนะขัดแย้งกันอยู่ในทีนึงนะครับแต่ก็ เอาเป็นว่าคบแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละกันนะถ้ามองจากตรงนี้นะครับบางคนคบแล้วแฟนมักจะ เรียกว่า มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะหรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักที่ มันไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นไพ่พระกับไพ่เดทไม่ส่งผลเรื่องของความรักอยู่แล้วนะครับคบกันแล้วไม่ส่งเสริมนะคบกันแล้วมีแต่ทำให้แย่ลง นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น ไม่ทุกคนนะครับเป็นเฉพาะคนอาจจะเป็นลักษณะภาพรวมก็ได้นะครับหรือบางทีคบกันแล้วคนรักเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับทำให้สุขภาพจิตสุขภาพกายเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทำให้บั่นทอนพลังชีวิตหรือพลังจิตไปนะครับถ้าคบกันนะกับคนวันพุธนะครับก็ฟังเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับไม่ต้องไปจริงจังมากนะ คนวันอังคารนะครับถ้าคุณคบกับคนที่เกิดวันพฤหัสจะบอกว่าเป็นลักษณะความรักที่ มีเกณฑ์หลายๆอย่างเช่นเกณฑ์หึงหวงกันนะหรือเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวกันมากกว่าที่จะแบบมารักกันอย่างเดียวนะครับหลายๆคู่มองในเรื่องของ ชีวิตความเป็นอยู่อนาคตความมั่นคงในชีวิตมากกว่าเฮ้ยฉันรักเธอนะ ฉันยอมได้ทุกอย่างเพราะฉันรักอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับมองเหตุและผลมองความเป็นไปได้ในการอยู่ร่วมกันมองความเป็นไปได้ของอนาคตมากกว่า นะครับถ้าคบกันแล้วหลายๆคู่อาจจะมีการเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้เช่นกันนะครับก็ทำให้บางครั้งก็จะไม่มีเวลาที่จะมาสวีทกันมากนะหลายๆคู่นะครับหรือบางคนก็อาจจะมีปัญหากันในเรื่องไม่เป็นเรื่องหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนรัก แบบ คือตัดกันไม่ขาดอะบางคู่นะไม่ใช่ว่าทุกคู่ไม่ใช่ว่าคู่นี้คบแล้วจะดีเสมอไปนะครับบางคู่ก็เรียกว่ามีปัญหากันแต่ตัดกันไม่ขาดสักทีนะครับยังวนเวียนคาราคาซังกันในชีวิตอยู่อย่างนี้แหละนะคราวนี้มันจะมีเรื่องของความรักที่บางคนนะครับมองว่า แบบ พร้อมที่จะไปเมื่อไหร่ก็ได้อะถ้า ความรักมันไม่แน่นอนคนรักยังไม่มีอนาคตก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนะครับความรักเพราะว่าหลายๆคนก็จะมองในตัวเองซะมากกว่าว่าเฮ้ยตัวฉันมาก่อนเรารักตัวเองเราแคร์ตัวเองอ่ะจะมายอมลำบากเพื่อความรักก็ไม่ใช่นะครับมันจะเป็นทำนองเนี่ยถ้าคุณคบกับคนวันพฤหัสนะแล้วก็จะมีเรื่องของการหึงหวงเรื่องของความหวั่นไหวในใจว่าเฮ้ย จะยังไงต่อดีคบแล้วจะดีไหมจะอะไรไหมเนี่ยคือบางทีหลายๆคนคบแล้วก็ไม่กล้าที่จะทุ่มเทนะครับไม่กล้าที่จะเสี่ยงกับคนวันพฤหัสนะครับ คนวันอังคารถ้าคุณคบกับคนวันศุกร์นะครับเป็นไพ่อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยผมมองว่าบางทีไม่รู้ว่าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะขาดความเด็ดขาดนะครับบางครั้ง เรียกว่าคบกันแล้วเนี่ยแฟนหรือตัวเราเป็นคนใจดีจนเกินไปก็อาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องนี้บ้างนะครับบางที มีแต่คนเข้าหาอะไรอย่างนั้นนะครับ อีกเรื่องนึงคือต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะครับต้องจะใช้คำพูดที่มันดีๆหน่อยนะแล้วก็ในเรื่องของความรักนะครับคบกับคนวันศุกร์มันจะมีความไม่มั่นใจมีความระแวงรู้สึกว่าเฮ้ยคบแล้วมันแน่นอนจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีอะไรทำนองนี้เกิดขึ้นนะแล้วก็อาจจะมีความลังเลมีเรื่องให้ตัดสินใจนะครับหรือมีการให้ความช่วยเหลือกับคนรักนะถ้าคุณคบกับคนวันศุกร์เนี่ยไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นฝ่ายคอยช่วยเหลือ นะครับหรืออาจจะช่วยเหลือในเรื่องของเงินเรื่องของฐานะทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีอะไรทำนองนี้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือการลังเลใจ นะแล้วก็เป็นเรื่องของการที่อาจจะแบบ สงสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยเขาลำบากเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามว่าคบได้ไหมก็ได้นะครับไปได้นะครับคบได้โอเคเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นความรักที่ บางครั้งยังแบบ รู้สึกไม่มั่นใจกับคนรักแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเซ็กเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเข้ามามากกว่านะครับแต่ถ้าคิดจะจีบ คิดจะจีบกันอยู่ก็เหมือนกับว่ามองกันมากกว่ายังไม่กล้าตัดสินใจที่จะจีบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าจีบกันก็จะแบบเป็นเรื่องของการใช้เงินทุ่มเทบ้างเป็นสายเปย์บ้างนะถ้าคุณคิดจะคบกับคนวันศุกร์นะครับ คนวันอังคารกับคนวันเสาร์นะครับความรักเนี่ยมันนิ่งนะค่อนข้างนิ่งนะครับแล้วก็อาจจะด้วยอีโก้หรือความเป็นตัวเอง มากเกินไปหน่อยนะครับต่างคนก็ต่างมีความคิดที่เป็นตัวของตัวเองนะครับก็จะทำให้ความรักมันพัฒนายากนะครับค่อนข้างหยุดอยู่นิ่งอยู่ นะครับหรือบางคนถ้ามีปัญหานะครับในแง่ที่ดีก็คือความสัมพันธ์ของคุณมันนิ่งอ่ะนะมันก็เป็นช่วงของการพักผ่อนการพักฟื้นความสัมพันธ์ก็ได้ นะครับแต่ถามว่าพัฒนาความรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะยากหน่อย นะครับค่อนข้างยากนะเพราะว่ามัน ต่างคนต่างอย่างที่บอกมีความคิดที่เป็น ตัวของตัวเองมากนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือความกังวลใจ นะครับการมีเสน่ห์ก็ได้หลายๆคนถ้าเป็นวันคนเกิดวันอังคารอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์มีคนเข้ามานะครับแต่ว่า พอเข้ามาแล้วมันนิ่งอ่ะนะมันไม่แบบไป ก้าวไปไหนสักทีนะครับเหมือนถ้าแบบเป็นคนวันเสาร์มาจีบคุณอะไรอย่างนั้นนะครับหรือคุณไปจีบคนวันเสาร์ก็ได้อ่ะมันก็จะเป็นลักษณะความรักแบบนิ่งๆราบเรียบนะครับบางทีคุยอยู่ๆก็ นิ่งไปแล้วหายไปแล้วอะไรกันนะครับ นะเหมือนเขาก็ไม่ take action อะไร นั่นก็จะเป็นทำนองนี้ครับถ้าคุณคบกับคนเสาร์นะครับ มาดูไพ่ปิดท้ายนะครับว่าคนวันอังคารเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันดีกว่านะครับไพ่ soulmate นะครับหมายถึงว่า ไม่ว่าจะยังไงแล้วแต่คุณมีคู่นะคนวันอังคารนะครับจะคู่เวรคู่กรรมก็แล้วแต่มันจะมีคู่แน่นอน ในชีวิตคุณนะคุณไม่ได้แบบเหี่ยวแห้งหัวโตหรอกครับแต่ว่าพอเจอคู่แล้วจะไปกันต่อได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็จะไปทำนองนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ